สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า gundam TR6 Woundward นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ Gundam Base ตัวนี้ผมได้มาตอนที่อยู่กรุงเทพ มาแป๊บเดียวจริงๆ ตอนนั้นเขาเอาเข้ามาในราคาประมาณ 800 บาทได้ผมจำไม่ผิดเนาะ สำหรับตัวนี้จะเป็นงานชิ้นส่วนใสนะครับ ไม่ได้ใสแบบ ใสจ๋าเลยจะเป็นขุ่นๆเนาะเดี๋ยว เรามาดูรายละเอียดกันว่าตัวนี้ กล่องออกมาเป็นยังไงแล้วก็หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเราเริ่มจากตัวกล่องกันก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ก่อนนี่กล่องนะครับ กล่องจะได้มาเป็นแบบนี้เลยกราฟิกแบบนี้ Gundam Base Limit นะ Limited เป็น TR6 Clear World ตัวนี้ซื้อ ตอนนั้นมีพอดี <laughs> รีบคว้ามาเลยก็จะเป็นงานรายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นว่าชิ้นส่วนใส่ข้างในเห็นโครงในนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็จะเป็นกราฟิกตัวงานนะครับว่า เขาจะเล่นอะไรได้บ้าง ก็ประมาณนี้ไม่ได้เล่นได้เยอะครับ งานเป็นงานโชว์เนาะ นี่ Advance of Zeta นี่อันนี้ก็จะเป็นซื้อจาก Gundam Base Limited อันนี้ญี่ปุ่นเนาะแต่ของที่ไทยก็มี อันนี้ซื้อจากที่ไทยเห็นไหมราคาก็ยังมีอยู่เลย เอาละเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องข้างในกันว่าข้างในมีอะไรกัน เอาล่ะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะนี่มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาที่ดูให้ทีละชิ้นเนาะ เริ่มจากคู่มือก่อนเลย คู่มือ นี่ ชิ้นนี้คู่มือก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ เป็นไม่ได้มีกราฟิกเหมือน รุ่นปกติเนาะ จะเป็นอย่างเงี้ย จะมีข้อมูลตัดยังไงให้สวยอะไรประมาณนี้ ก็จะมีอันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนว่าซื้อชิ้นส่วน แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ Clear World ใช่ Woundward นี่ อันนี้สำหรับในญี่ปุ่นเท่านั้น แล้วก็มีไกด์สีเนาะ ไกด์สีก็แค่นี้เอง <laughs> น้อยมากเลย ไม่มีอะไรละเอียดเท่าไหร่ไม่มีรายละเอียดสี ไม่มีอะไรเลย ตัวนี้ชิ้นงานแผงนะครับ แผงตัวนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร เนาะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 แผง แล้วก็ชิ้นนี้เป็น base ที่เป็น ขาตั้งนะครับ จะให้มา 2 ชุดเนาะ สติกเกอร์ 1 ชิ้น แล้วก็สติกเกอร์ธรรมดาแบบนี้ แล้วก็มี YPC ก็คือเส้น Y ตัวนี้ นี่ เส้นตัวนี้ นี่เส้นนี้ คู่มือรายละเอียดการต่อก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ ก็เหมือนกับคู่มือต่อของ Woundward ธรรมดาเลยอ๋อ อันนี้เขาก็รายละเอียดก็ค่อนข้างดีนะ ในการสอนต่ออะไรอย่างนี้ นะก็ไม่ได้มีว่า option ว่าต้องต่อแบบ 1 หรือแบบ 2 แบบ 1 แบบ 2 จะเป็นของอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ต่อฐานเสียบฐานยังไง แปลงร่างยังไงเนาะ กราฟิกก็จะมีแค่นี้ครับ นี่ว่าติดสติกเกอร์ตรงไหนอะไรยังไงเนาะ ข้างบ้านเขาตัดเลื่อยอีกแล้ว นะครับหลังจากเมื่อกี้มีเสียงตัดเข้ามาก็เลยต้องตัดออกเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนสติกเกอร์ฟลอยใสจะสะท้อนนิดนึงเพราะว่าไฟอยู่ด้านหลังเลยเนาะ นี่ ก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นส่วนตุ๊กตาส่วนที่เป็นเรืองแสงแล้วก็แก้ไขสีปืนเนาะสีปืนตัวนี้กันเบลดตัวนี้เนาะชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนชิ้นส่วนสำหรับขอหรือว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคืออะไร อันนี้ผมไม่รู้จริงเนาะไม่เป็นไรตัวนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราอยู่ในไทยไม่ได้ใช้แน่ๆแผงที่เหลือนะครับนี่แผงนี้จะเหลือเยอะก็คือเป็นส่วนลูกยางตัวนี้เก็บไว้ได้เลย เพราะว่าในอนาคตเกิดว่าชิ้นส่วนตัวใด เริ่มอ่อนแอหรือไม่มีแรงแล้วคุณสามารถใช้จากในแผงพวกเนี้ย ไปทำให้เขาแข็งแรงเหมือนเดิมได้เนาะเพราะว่าลูกยางเนี่ยใช้นานๆแล้วมันจะแตกได้เนาะตามอายุขัย ชิ้นนี้เก็บได้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้เมื่อกี้เราได้เห็นแล้วก็คือเส้น wire guide ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่ามันเหมือนไอสายไฟอ่ะแต่มันแข็งเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้ว่าอ่อนเหมือนสายไฟโดยซะทีเดียวเนาะ ตัวนี้มันสั้นไปนิดนึงส่วนตัวผมว่ามันสั้นไปนิดนึงทำให้เล่นท่าได้ไม่ค่อยเยอะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนของอาวุธนะครับจะเป็น claw mode แต่เขาในชื่อเขาจะเรียก crow mode crow mode ที่เป็นอีกาแปลว่าอีกาเนาะเนี่ย2ชิ้น เดี๋ยวแปลงยังไงใช้ยังไงเดี๋ยวผมมาตัดเข้าส่วนนี้อีกทีหนึ่งให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวอะไรอีกก่อน ส่วนนี้ จะเป็นส่วน cockpit ของตัวหุ่นนะครับชิ้นนี้จะเป็นชิ้นส่วนใสอันนี้ผมขอโทษด้วยเพราะว่า ความเป็นชิ้นส่วนใสอะเนาะกล้องมันจะโฟกัสไม่ค่อยได้ นี่ รายละเอียดก็มีนะ ถ้าส่องดีๆจะเห็นว่าเหมือนมีเป็น cockpit อะไรข้างในอยู่เนาะเล็กๆนะ จะมีมือมาให้ครับมือที่เหลือนี้จะเป็นมือแบบแบแล้วก็มือแบบกำ นี่อาจจะดูยากนิดนึงนะครับพอดีว่าชิ้นมันเล็กๆจริงๆนี่อันนี้ผมมือนะ ข้อดีของมือรุ่นนี้ผมชอบนะเนี่ย มันอย่างนี้ได้เนี่ยมันงอเข้างอออกได้เว้ยมันไม่ใช่บอจอยเหมือนที่เราเคยใช้กันเนี่ยนะ และเขาแข็งแรงมากด้วยนี่ส่วนมือที่เป็นมือพลิ้วนี่สวยสวยจริงๆคือมันแบะได้เลยอ่ะมันเหมือนกำลังแบะออกเนี่ยดูดีนะ โอเค ก็เหลือชิ้นนี้อีกต่อไปก็จะเป็นนี่ ชิ้นนี้จะเอาไว้สำหรับโหมดที่แปลงเป็น Mobile Armor นะนี่ชิ้นนี้จะเสียบกับตรงขา ท่อนขาทางนู้นจะเป็น Mobile Armor แล้วก็สติกเกอร์สำหรับตกแต่งเพิ่มเติมตรงนี้สามารถติดได้แต่ว่าผมไว้ก่อน ยังไม่ติดเนาะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะ แล้วก็จะมีฐานมาให้2ชุดนี่ตัวหุ่นนะ จะมีฐานใสชุดนี้มาให้อีกชุดหนึ่งคุ้มนะ คุ้มที่ได้ฐานใสนี่แหละผมชอบฐานชุดนี้มากเลยเพราะว่ามันใช้ได้หลายอย่างใช้ได้หลายอย่างมากเลย เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ฐานในการตั้งโพสต์ด้วยเนาะและเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหุ่นกันนะครับ เอาล่ะครับสำหรับตัวหุ่นนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูเป็น 360 องศาก่อนรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้ จะมีรายละเอียดตรงปืน ตรงแขน ตรงขา ถ้าจะได้ประมาณนี้ ชิ้นส่วนจะใสเห็นด้านในนะ อันนี้ตัวหุ่นนะครับ ดูแบบ close up กัน นี้ จะเห็นได้ว่าเนี่ย เห็นไหมคุณจะเห็นโครงในที่เป็นสีซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาทำมาดีนะ ดีไซน์มาค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็โครงในเขาก็ชัดเจนนะ ตัวนี้มีโครงในนะมันมีโครงในที่ว่าเป็นเหมือนเป็นเฟรมของตัวหุ่นด้านใน ตัวนี้แปลงร่างได้ แต่ต้องถอดชิ้นส่วนนะ ทีนี้เรามาดูกันแบบรายละเอียดว่าแต่ละชิ้นขยับได้ขนาดไหนยังไงบ้าง ขอถอดเบสออกก่อนนะ เริ่มจากหัวลงท้ายก่อนเลย ส่วนหัวนี่หน้าเขาหล่อมากเลยนี่ แหมหน้าเขาหล่อจริงๆนี่หมุนได้360 องศา แต่ผมจะไม่หมุนไปเพราะมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องหมุนได้ขนาดนั้น นี้ขึ้นได้ประมาณนี้ ลงได้สุดนี้เขาจะก้มหน้าบ่อยๆนะตาเขาไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยเน้นตา แขนนะครับ นี่แขนเขาจะ express ออกมาได้ดีมาก เขาจะเหมือนแสดงท่าทางออกมาได้อ่อนช้อยกว่าตัวอื่นเขานี่จะงอได้ กางออกได้เยอะ นี่ แล้วก็หมุนได้ 360 องศาเลย นี่นะ ส่วนแขนนะครับ นี่เขาจะหมุนตรงนี้ได้ แน่นอน 360 องศา เหมือนปกติเลย ชึบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะหมุนได้นะครับ นี่เขาจะหมุนเพื่อที่ว่าสามารถแปลงร่างได้ แล้วก็หมุนที่ว่าเพื่อให้เขาหมุนแขนได้เยอะ แขนจะสามารถอ้าตรงนี้ได้อีกนะครับ นี่ อ้าได้เยอะมาก แต่จริงๆแล้วเราก็จะ standby ไว้กับตรงนี้นะครับ เวลาร่างหุ่นเนาะ และประมาณนี้แขน ส่วนนี้ขยับได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้หลบส่วนหัวส่วนแขนออกมาได้ ตัว ก้มไม่ได้นะครับ ติดหมุนได้อย่างนี้ ด้านหลังหลุดแล้ว <laughs> ตัวนี้เขาจะไม่ค่อยชอบให้จับเท่าไหร่นะ เสียงเลื่อยมาอีกแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวผมจะเสียงดังให้หน่อยเนาะสู้เสียงหน่อยตรงนี้ขยับได้นะครับ ขึ้นลงประมาณนี้ มีรายละเอียดด้านหลังแล้วก็เห็นโครงด้านในเนาะ และด้านหลังก็มีสติกเกอร์ฟลอยแล้วก็ด้านนี้สามารถขยับได้นิดหน่อย เดี๋ยวจะมาเห็นว่า ขยับได้ขนาดไหนตอนแปลงร่างนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นขานะครับ นี่ ขาของเขา แปลงได้สุดเลยนี่ เตะสุดๆไปเลย นี่สุดยอด โอ้โห นี่สุดขอบเลย แต่มันไม่ใช่ขา มันไม่เหมือนขาเท่าไหร่ เหมือนแค่แท่นยืนเฉยๆเนาะ แล้วก็พับได้ พับได้สุดเลยนะครับ นี่ตัวนี้ชิ้นนี้จะพับได้สุดเลย นี่ พับได้สุดเลย เพื่อที่เป็นโหมดแปลงร่างนะครับ และเดี๋ยวโหมดแปลงร่างเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึง แล้วก็จะแปลงร่างให้ดูนะครับ ไม่ได้ใช้เวลาเยอะเท่าไหร่ ตัวนี้ใช้เวลาในการแปลงร่างน้อยมากเนาะ ตรงเอวนี้จริงๆแล้วด้านล่างเนี้ยสามารถขยับได้นะมันสามารถถืออาวุธได้ผมไปดูที่เป็นเวอร์ชันสีดำมา นี่เขาจะถืออาวุธได้เขาจะมีชิ้นส่วนถืออาวุธตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันถืออาวุธได้ยังไงในคลิปต่อไปเพราะว่าผมได้สั่งงานที่เป็นของงานจีนมาแล้วแหละ เพราะว่างานญี่ปุ่นตอนนี้หาไม่มีแล้วครับงานจีนผมอย่างที่ผมเคยบอกในคลิป เรื่องของงานจีนกับพีบันไดแล้วเนาะว่าผมจะ ไม่ซื้อแล้วถ้างานญี่ปุ่นขายอย่างนี้ผมไม่เอา ผมยอมซื้องานจีนดีกว่าเพราะว่าตัวเนี้ยผมบอกตรงๆราคามันไม่คุ้ม ตัวนี้ราคาไม่คุ้มจริงๆนะครับกับราคา600 700เอ้ยกับราคา800ขึ้นน่ะลูกเล่นเขาน้อยมากเลยแต่แค่ว่ามันดูดีเฉยๆนี่ แขนหลุดละตรงนี้ไหนๆก็หลุดแล้วให้ดูปืนเลยแล้วกัน ขออภัยด้วยในการที่ว่าเสียงอาจจะรบกวนเยอะนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวหุ่นก่อนเนาะ ชิ้นปืนเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมออกนะ ประมาณนี้กำลังดีนี่ชิ้นปืนเขาจะมีลูกเล่นครับ ก็คือตัวนี้สามารถดึงออกได้ แต่ว่าอันนี้ไม่ควรออกมาด้วย <laughs> อันนี้ชิ้นนี้ไม่ควรออกมาด้วยก็จะหลุดอย่างนี้เป็นแค่นี้ ชิ้นนี้ก็จะกลับเข้ารูของเขาไปนะครับ เขาจะมีสล็อตของเขาแหละตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะเรื่องของชิ้นส่วนเนี่ยเขาอยู่กับจุดของเขาดีไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยนะ ชิ้นนี้จะขยับอันนี้ได้นี่เป็นหางอย่างนี้สามารถล็อกที่แขนนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดที่ว่า เหมือนเป็นใช้ Y Guide ในการควบคุมตัวนี้เขาเรียกว่าไหนนะระบบไซโคมูนป่ะ คุ้นๆเหมือนที่ว่าแทนพวกนิวไทไม่ใช่นิวไทขับเนาะชิ้นนี้สามารถถอดออกได้ครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็นปืนเปลือยๆเนาะเสร็จแล้วปืนเปลือยๆเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นนี้มาประกอบครับ จะเข้าโหมด Cloud Mode ได้เลย Crow Mode <laughs> ผมเรียก Cloud Mode ตลอดเลย Cloud ที่เป็นตัวตลกอะเนาะ ปึ๊บ คลอก็ได้มั้งน่าจะเรียกคลอก็ได้นะคลอที่เป็นว่ากรงเล็บเพราะมันเหมือนกรงเล็บมากกว่าเห็นไหมมันเหมือนกรงเล็บเนาะแล้วคุณก็เอาชิ้นส่วนนี้นะครับนี่ เอาออกนะ ชึบทั้งหมดเลย4ชิ้นชึบชึบ แล้วก็ประกบเข้าไปเลยครับประกบเข้าด้านหลังนี้ชิ้นไหนก็ได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกชิ้นนี้ คือสล็อตเข้าปุ๊บก็คือถูกแน่นอนเขาจะเข้าไปพอดีเลยแล้วแข็งแรงด้วยนะไม่หลุดไม่อะไรตัวนี้เล่นได้แต่ก็อย่าเล่นเยอะแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวเขาบอบบางระดับพอสมควรเลย ทีนี้เราก็จะได้ claw mode นะครับอาจจะเห็นนี่ชิ้นนี้สามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับนี่เตะขึ้นเตะลงได้ก็จริงๆมันจะคุมไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกมันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเองอะไรอย่างนี้อย่างที่เราก้มๆมากๆไหมหล่นไปแล้ว ชิ้นนี้นะครับสามารถถอดออกได้นี้ ชึบถอดออกได้เลยแล้วก็ถ้าหากว่าจะใช้โหมด claw mode นี้ เราจะทำอย่างนี้ครับเอานี้ออกนะ แล้วเราก็ใส่นี้เข้าไป ปึ๊บจำไว้ว่าต้องให้ช่องเล็กเนี้ยหันออกนะ ทีนี้ ดูช่องนี้ไว้ดีๆนะครับเนี่ยเราจะเห็นห้องแท่งอันนี้จะสามารถใส่ สายไฟนี้ได้ผมเรียกสายไฟแล้วกันเนาะแท่งเนี้ยลวดหรือสายไฟเนี่ยใส่เข้าไปชึบ มันจะแข็งๆหน่อยแน่นๆหน่อยนิด ประมาณนี้เลยครับ แล้วปลายนี้เราก็รู้กันว่าเสียบเข้ากับรูเล็กด้านนี้ รูเล็กๆจริงๆอาจจะไม่เห็นนะตอนนี้ผมใส่เดี๋ยวผมจะตั้งท่าให้ดูว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะนี่ตัวหุ่นมา ก็คือตัวหุ่นเขาจะไม่ต้องถือปืนจริงๆตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเหมาะถือปืนเท่าไหร่หรอกเพราะว่าปืนเขาหนัก ชิ้นส่วนมันมีน้ำหนักเยอะมาก ชิ้นส่วนมีน้ำหนักเยอะมากจริงๆครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่าถ้าหากว่าอยากโชว์จริงๆก็ เนี่ยครับ Action Base นี้ ส่วนตัวผมชอบให้ขึ้นอย่างนี้นะเนี่ยมันขึ้นมามันรู้สึกว่ามันดูน่าเกรงขามมากกว่า เนาะวิธีใส่ คุณดูตรงหัวไหล่นะครับนี่ตรงนี้จะเห็นร่องอยู่ เสียบชิ้นนี้ นี่ชิ้นที่เป็นฟันนี้เข้ากับร่องเลยครับ เข้าไปตรงๆเลย ปั๊บมันก็จะแน่นอยู่ไม่หล่นแล้วทีนี้ไม่หล่นแล้วทีนี้อยู่ที่การปรับท่าแล้วครับว่าเพราะว่าชิ้นนี้เขาจะไปกับหัวไหล่ เห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามันไปกับหัวไหล่ปุ๊บทีนี้การเคลื่อนไหวเขาจะ limit ลง ทีนี้การจัดมืออะไรอย่างนี้ ทีนี้เราก็ปรับมือครับ ตรงนี้แหละครับที่ยากที่ว่าเราจะใส่ให้ตรงผมขออนุญาตนะอาจจะไม่เห็นละ ชึบประมาณนี้เอาแค่พออยู่พอ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ย เขาจะเป็นไว้กายไว้อย่างนี้แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันว่ามันดู เตี้ยๆไปเนาะมันดูเตี้ยๆไปมันน่าจะสูงกว่านี้หรืออย่างเงี้ย ก็ถ้าหากว่าใครสามารถใช้อย่างเช่นสายไฟทั่วไปผมว่าสายไฟทั่วไปใช้ได้นะมันมีความแข็งระดับหนึ่ง ก็ดัดให้เขาเป็นทรงได้ให้มันยาวมาหน่อยเนี่ยยาวมาประมาณนี้ให้มันทำท่าอะไรได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ Action Base นะครับ มันจะมี Action Base งานจีนที่เขาเป็นเหมือนแค่แท่งจับเฉยๆอ่ะเหมือนของพวกซีรีส์Gundam Witch of Mercury นะครับที่เป็นการบิดอะไรพวกนี้จะสามารถเสียบได้ จะเป็นสล็อตเดียวกันเสียบเข้าไปเลยแล้วก็อย่างนี้ได้ แต่ ผมจะบอก trick ให้ว่าเจ้าฐานแบบนี้สามารถเสียบด้วยกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ฐาน2อันคุณสามารถทำอย่างนี้ได้ เสียบได้อยู่ไม่หลุดด้วย เห็นไหม ให้ดูอยู่แล้วไม่หลุดด้วย ประมาณนี้ นี่ก็คือ claw mode นะครับ claw mode ก็คือเป็นโหมดที่ว่าเขาใช้ตัวนี้ในการจับ mobile suit หรือจับศัตรูแล้วก็ยิงแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้ยิงได้ ตามเนื้อเรื่อง <laughs> ตามเนื้อเรื่องผมอาจจะไม่ละเอียดเรื่องเนื้อเรื่องเท่าไหร่เพราะว่าซีรีส์นี้เป็นมังงะแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนิยายหรือเปล่านะ ข้อมูลน้อยมากน้อยมากจริงๆเลยเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะ เข้าโหมดแปลงร่างให้นะครับว่าออกมาแปลงร่างแล้วจะเป็นยังไงแล้วแปลงร่างยังไงใช้เวลานิดนึงนะครับ อ้าวแล้วครับคราวนี้มาโหมดแปลงร่างนะครับ โหมดแปลงร่างเราจะต้องทำการแยกชิ้น2ชุด เนาะจะชิ้นบนกับชุดล่าง จะแยกกันนะครับเริ่มก่อนอื่นเลยเราถอดกล่องจากกัน ไม่ต้องกลัวเสียนะครับตัวนี้ถอดได้ชิ้นนี้ถอดได้นี่ถอดชิ้นนี้ออกมาก่อนเลยชิ้นนี้ถอดออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอา ส่วนนี้ออกครับ เอาแขนออก เอาปีกออก สองข้างนะครับ แขนออกปีกออกส่วนนี้เก็บไปเลยครับไม่ได้ใช้แล้วเนาะ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้กับด้านหลังตัวนี้จะซับซ้อนนิดนึงอันนี้เรายกขึ้นออกมาก่อนเราเอาอันนี้ตัวนี้จะเป็น Action Base ที่เขาเสียบมานะคือผมจะไม่เอาออกเพราะว่ามันใส่ยากลำบากมาก ชิ้นขานะครับอย่างที่เห็น พับเข้ามาครับแล้วก็พับขึ้น สองข้างนะครับ ชึบ แล้วเราก็อ้าออกนี่ อ้าออกแบบนี้ เสียงขุดเจาะข้างบ้านสุดยอดมากเลยครับ <laughs> อันนี้เอาออกนะครับชิ้นนี้ที่เป็นปีกนี้เอาออก เปลี่ยนชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ที่แถมมากับตัวหุ่นเสียบเข้ากับปีกด้านข้างนี้ได้เลยจะเข้าไปเกือบจะพอดี แน่นๆนิดนึงเนี่ยผมจะใส่ยากนิดนึงเนี่ย มันจะแน่นๆหน่อย ก็จะเข้าร่องพอดีเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็ ตัวชิ้นนี้นะครับตัวชิ้นตรงกลางเนี่ยเขาจะ <laughs> ขยับ2ครั้งเขาจะขยับ1ครั้งขึ้น แล้วก็ ปรับลงครับ มันจะบิดลงตาม นี่ชิ้นนี้จะเอาลงมาก่อนพับลงมานะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าให้พลิกชิ้นนี้ขึ้น หมุนขึ้นมาเลย แล้วก็ไม่รู้จะพับลงไปทำไมแต่แรก <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ชิ้นนี้เขาก็จะเอาลงมาครับมันก็จะเป็นติ่งลงมาอย่างนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับจะมีตัวเกี่ยวอยู่นี่ตัวนี้ต้องระวังนะชิ้นนี้ขยับมากๆก็อาจจะมีปัญหาได้ตัวนี้จะเกี่ยวกับตัวตรงนี้ ปั๊บเข้าไป นะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วน body ของเขาแล้ว แขนที่ว่าก็จะมาประกอบกับชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้จะต้องกลับหัวอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียบเข้ากับตัวหุ่นเราก็เริ่มจากการเอานี้เข้าไปก่อน ปีกเข้าไปก่อน แล้วก็แขนเข้าไปครับ ครับ แล้วก็แขนนะครับพับลง แขนพับยังไง อย่างนี้เลยพลิกมือเข้า แล้วก็แบะออกแล้วก็กลับด้านครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน <laughs> จะเป็นแบบเนี้ยจะเป็นแบบเนี้ยผมบอกอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงแต่ก็จะเป็นแบบเนี้ย <laughs> อันเนาะขำๆขำๆอย่าไปซีเรียสซีเรียสหุ่นแปลงร่างเนาะได้ประมาณนี้ก็สุดยอดแล้วสำหรับ HG เนี่ยนี่ ชิ้นนี้นะปรับลงมาอย่างนี้แล้วก็ระวังมันเสียบเข้าไปกับตัวชิ้นนั้นนะแล้วก็เสียบเข้าไปด้านหลังนะครับชิ้นนี้จะมีสล็อตอยู่เห็นไหม เสียบเข้าไปเลยครับตัวนี้ชิ้นนี้ระวังมันหลุดนะเพราะว่าเขาเป็นบอจอยที่ไม่ได้แข็งแรงมากขนาดนั้นเนาะ นอกจากว่าคุณลงกาวซึ่งผมไม่แนะนำให้ลงกาวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะ มีปัญหาเรื่องการซื้อขายหรือว่าเก็บต่อไปแล้วมันจะมีปัญหาได้นี่ ทีนี้เราจะตั้งยังไง เราเสียบนี้ครับเปลี่ยนนี้ เอาออกแล้วก็กลับด้านนะครับนี่ได้ประมาณนี้ แน่นมากเลยอะแล้วก็เสียบตรงนี้ตรงตูดนี้จิ้มไปเลยปึ๊บนะก็จะได้เป็นโหมดเครื่องบินนะครับ Mobile Armor Mobile Armor <laughs> ของยุคนั้นจะค่อนข้างแปลกนิดนึงอ่ะคุณผมให้ดู Mobile Armor ของยุคนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ครับก็จะเนี่ย คุณก็จะเห็นแบบเนี่ยทรงๆนี้เลยเนี่ยเหมือนไม่ใช่ยานเท่าไหร่เหมือนเป็นยานไว้หนีเฉยๆมากกว่า นะครับ และเดี๋ยวเรามาสรุปกันในช่วงท้ายนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงแล้วก็ข้อดีข้อเสียของเขาคือยังไงบ้างเนาะเรามาสรุปกันนะ เอาล่ะครับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสรุปนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงความเห็นส่วนตัวผมนะส่วนตัวนี้ผมนะ ผมชอบการดีไซน์ของเขา มันดีไซน์ออกมาได้สวยมากผมชอบนะเนี่ยผมรอเลยว่าไอ้เจ้าตัวที่เป็นสี ไททันเนาะสีทีทานสีทีทานไททันแล้วแต่เลยแล้วแต่สีเนาะก็ประมาณนั้นสีอ่ะน่าจะออกมาสวยเนาะแล้วก็สีขาวผมเห็นแล้วแหละสวย ผมอยากได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวไว้หาก่อนจริงๆตอนแรกตัวนี้ผมตั้งใจที่จะมาพ่นสีขาวด้วยซ้ำแต่ว่าผมเห็นแล้วว่าเสียดายอ่ะสีเคลียร์มันนานๆทีหายากก็เลยไม่ได้ทำเนาะ อย่างที่เห็นก็คือประมาณนี้ สวยนะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคุณจะเห็นแขนเนี่ยเขาจะห้อยๆหน่อยเพราะว่าปืนตัวนี้มันหนักมาก คือทำยังไงก็เอ็นเพราะว่ามันหนักจริงๆยังไงก็ทำไม่ได้หรอกนอกจากว่ามี part เสริมที่ว่าของเจ้าตัว 5เซล2ที่เขาเป็น backpack หลัง เดี๋ยวรอของมาว่าจะเป็นยังไง ผมก็รออยู่ว่าออกมาเป็นยังไง เพราะเป็นงานจีนเนาะทำใจหน่อย ถ้าเป็นงานจีนผมบอกเลยทำใจหน่อย อาจจะก้องแก๊ง พลาสติกก้องแก๊งกว่าแน่ๆผมว่ารับรอง แต่ว่า ในส่วนของเรื่องรูปลักษณ์ลักษณะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้ ผมมีปัญหาเรื่องรูปลักษณะ แล้วก็ผมไปส่องในเจ้าแอปขายของมาแอป Shopee เนาะ มี part เสริมเยอะพอสมควรเกี่ยวกับตัวเนี้ย part เสริมคูรูรูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ลองไปหาแล้วก็เก็บตังค์ดู <laughs> ผมว่าชิ้นค่อนข้างแพงนะ part เสริมอยู่ตกอยู่ประมาณเกือบ500หรือเป็นพันเลยก็มีเนาะบางชิ้นมี Gigantic Arm แขนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเอามาเล่นกับเจ้า TR1 ตัวก่อนหน้านี้ได้เหมือนกันเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับผมให้ รูปลักษณ์ภายนอกให้ไปเลย8เต็ม10เรื่อง option ต่างๆการลูกเล่นอะไรเงี้ยผมให้8เหมือนกันนะ ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือมันลุงลังไปนิดนึง <laughs> มันเยอะแต่มันลุงลังเนาะมันดูดีแต่มันลุงลังเนาะแล้วก็แขนเนี่ยมันดูไม่เหมาะสมมันไม่ balance กันเท่าไหร่แต่เข้าใจแหละ พลาสติกน้ำหนักมันเยอะกับแขนแค่เนี้ยมันใส่ได้แค่นี้เนาะประมาณนี้สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ใครอยากได้ตัวนี้ก็อาจจะหาไม่มีแล้วพูดตรงๆหาไม่มีแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็น Gundam Base Limited ซึ่ง ญี่ปุ่นมีไหมผมไม่แน่ใจต้องลองหาคนที่ญี่ปุ่นเนาะใครมีเพื่อนอยู่ญี่ปุ่นหรือมีเพจญี่ปุ่นรับซื้อลองไปหาดูครับอาจจะมีส่วนตัวนี้สีขาว ญี่ปุ่นน่าจะยังมีหาได้อยู่นะผมอยากไปญี่ปุ่นไปกวาดมามากเลยแต่ตอนนี้ไม่มีงบจริงๆก็เอาของจีนไปก่อนแล้วกันเอาของจีนไปก่อนแล้วกันแต่ตัวนี้งานแท้นะบอกไว้ก่อนตัวนี้งานแท้ไม่ใช่งานจีนเนาะ ถ้าหากว่าใคร ชอบยังไงลองติชมลงในคอมเมนต์ดูได้นะครับแสงรอบนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้อากาศบ้านผมเขาจะขมุกขมัวนิดนึงไม่ค่อยสว่างเนาะ นี้ก็งานที่เป็นพลาสติกใสอย่างเงี้ยมันจะลูกเล่นได้ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวผมลองเล่นไฟ RGB ดูปึ๊บ ดูนะว่าเป็นยังไงผมอะอยากรู้เหมือนกันว่าเป็น RGB แล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ละไฟผมเสียละ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้แหละเอาเป็นไฟธรรมดานี่แหละครับโอเคเนาะแล้วใครชอบยังไงก็ ลองไปหาลองไปซื้อดูกันได้ถ้าหากว่าใครเจอราคา resale แพงๆก็อย่าไปซื้อนะครับมันเปลืองเงินจริงๆกับหุ่นราคาเนี่ย800 800หุ่นที่มีแค่นี้ซึ่งยืนได้ไหมยืนได้ครับแต่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่มารับชมนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็คงจะเป็น ไม่แน่ใจว่าจะเป็นซีรีส์ของ Advance of Zeta อีกไหมแต่ว่ายังมีอีกหลายตัวครับที่ยังไม่ได้รีวิวจะมี Efreet Shania มีอีกหลายตัวก็รอคอยรอชมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย